ตอนนี้นะคะ แพทก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ มืดมืด มืดมาก
ง่ายเนื้อถึงนะ
ถึงในนานะคะ ไม่ได้ นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเย็นนะคะ เหมือนฝนจะตกน้ำค้างเริ่มมีแล้วนะคะ บนดอยเพราะว่าหนาวแล้วค่ะเนี่ย น้ำค้างเต็มเลย บ้านบ้านพี่บ้านพี่เริ่มหนาวกันหรือยังคะ แต่ภาคเหนือนี่เริ่มหนาวแล้วนะคะ โอ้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 ย เดินมากับพ่อกันนะคะ <laughs> วันนี้กลับขึ้นมา กลับขึ้นมาตั้งแต่ กี่โมงอะจำไม่ได้ละ หนาวมากเย็น น้ำสงสัยน้ำจะเย็นเราจะ เราจะไม่เหยียบน้ำนะคะ เพราะคิดว่าน่าจะหนาว หนาวไหม หนาวไหมพ่อ ไม่หนาวหรอ เราว่าหนาวนะ นี่นะคะ แพทก็มาถึงในเถียงนาแล้วนะคะ บนเถียงนา คืนนี้เราจะนอนกันที่นี่นะคะ เพราะว่าเราไม่กลับบ้านแล้วค่ะ พรุ่งนี้ก็เตรียม อัน เกี่ยวข้าว คุณพ่อคุณแม่ก็เพิ่งลงมาค่ะ ส่งไฟกันมา
จับข้างบนจับข้างล่าง ข้างบน จับไม่ได้ ถ้าจะจับต้องใช้เชือก ทำไม
ใช่ไหมใช่พ่อกับแม่ไหมครับ
พ่อกับแม่ก็เพิ่งเดินลงมาถึงนะคะ
โอ้นี่ก็หนัก
น่า พ่อเพราะว่าวันนี้คุณแม่ไปตีข้าวมา
งั้นหรอกน้องพาวหรอก น้องพาวไม่มา
น้องเข้ามาเนาะ
น้องพาวอะไรนะ น้องพาวไม่มา ไม่มา ไปมา
เรายังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะกินข้าวกัน คุณแม่ก็ห่อข้าวมาค่ะ
นี่กัด
โอ
เอา
กล้วยกล้ว้ยกล้วย
อันนี้อะไรปลาทู
กล้วยไหมเนี่ยเขาเรียกว่ากล้วย
อันนี้คุณแม่ห่อข้าวมาจากบ้านนะคะ นมน้องพราว นี่อะไรอะ
กินกล้วยกัน น่าทำไมกล้วยไม่แข็ง
เนื้อ อันนี้เนื้อจากครั้งที่แล้วที่เราซื้อกลับมาให้คุณแม่ค่ะ คุณแม่ก็
การการลูกกินน้ำแล้วกินยาไป
หมักแห้งไว้ อันนี้เตรียมส้มตำแน่ๆเลย คืนนี้เราก็จะได้บรรยากาศในทุ่งนานะคะ นอนอยู่ตรงนี้
ใส่ผิดอีกแล้ว
มาถึงแล้วนะคะ
พี่พีดีเดมีเรีย
คุณพ่อก็เอาของมันหนักมากนะคะ พี่เกิดลงไปรับอีกรอบนึงโอ้
Cebui sepot ini.
โห คุณพ่อแบกของมาแบบ
Kepu dia kuat cebui
เยอะมาก
dia.
สวัสดีครับคุณซียัง
นี่นะคะ เรากลับมาดึกนะคะ เราเพิ่งทำกับข้าวเสร็จนะคะ มีต้มแซ่บหมูค่ะ แล้วก็มีลูกชิ้น กำลังจะกินข้าวกันนะคะ กินข้าวเสร็จว่าจะไปหาปลาสักหน่อย วันนี้เรามานอนที่เถียงนานะคะ บรรยากาศก็คือแบบหนาวมากเลยนะ อ๋อ
นี่นะเล่นดีกว่าที่นี่
หนาวมากเลยค่ะ
นี่ก็
บนดอยหนาวมากแล้วนะคะ
นี่ก็บีอะไร
หนาว
ไปประกันเราประกันเราใช้เลยนะ
ก็ บี
ใส่เสื้อสองชั้นแล้วนะคะเนี่ยยังหนาวเลย
ประกันเราใช้เลยอ่ะ นี่แน่
เดี๋ยวว่า พรุ่งนี้ถ้าไม่มีอะไรกินก็เดี๋ยวแป๊บนึงจะไปหาปลาค่ะ หาปลาในตอนกลางคืน
กี่โมงไงตอนนี้กี่โมงไง
ตอนนี้ขณะนี้เวลา ขณะนี้เวลาสองทุ่มห้าสิบเอ็ดนะคะ ที่บนดอย
นึกว่าเที่ยงคืนละ
หนาวมากเลยเย็นมาก
บางทีหกหกโมงอ่ะผมนึกว่าสามทุ่มแล้ว
ยิ่งตอนเช้านี่คือแบบหนาวมากเลยนะคะ
เดี๋ยวเราสักแค่ที่กันนั้น
คือที่กระท่อมที่เพชรอยู่ตอนเนี้ยค่ะ
เออ
คือ
ไม่ใช่กันนะ
ไม่มีฝา ไม่มีฝั่งเนี้ยค่ะ มันจะไม่มีเพดานอย่างเงี้ย
แต่ 自己的去去学了。
ก็เลยลมเข้าหนาวมาก อันนี้เพชรใส่เสื้อสองชั้นเลยนะ
เพดานฝา
ฝาบ้าน
เพดาน ฝา
ง่วงนอนคือ สองทุ่มนี่ง่วงนอนละ
ตื่นแล้ว
มองเพราะว่าบนดอยไม่มีอะไรไง ไม่มีไฟฟ้า ไม่มี ไวไฟ ก็ง่วงเร็วหน่อย เพราะว่าตอนเหมือนถ้าเรานึกถึงตอนเด็กๆอะค่ะ เราชอบไปหาปลากัน พอดึกๆมาเนี่ย เราก็จะพากันพี่น้องอย่างเงี้ยค่ะ ไปหาปลา ไปหาปลากลางคืน ตอนกลางคืน ไปส่องปลาค่ะ อันนี้ก็จะแบบคิดว่าน่าจะไปหาปลาแป๊บหนึ่ง พรุ่งนี้ก็เอามาทอดกิน เลี้ยงคน เลี้ยงคนที่มาเกี่ยวข้าวช่วยเราค่ะ
อันเนี้ย ถ้าเจอโชะ
แต่ว่าที่แน่ๆคือแบบหนาวมากเลยอะ หนาว
นั่นอัน
จนไม่อยากไปไหนเลย
หนาวอยู่คนเดียว
อันนี้ใส่เสื้อพอกนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวกลับมา หนาวมาก ไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวกลับมาเลย คือพี่ๆที่อยู่กรุงเทพนะคะ ต้องมาสัมผัสค่ะ
เอาคุณ
ชีวิตบนดอย
เอาคุณ
อยู่บนดอยแบบนี้คือดีมาก
ถ้าเรากลับมานี่เลิกดูนะนอนนะนะ
มาแล้วแบบรับรองว่าติดใจแน่นอนค่ะ
โอเคนะ
ไป พร้อมไปหาปลาแล้วนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะไปหาปลากันนะคะ อื้อหือ ตะลุดตื่นปะ โอ้โห ดาวเต็มฟ้าเลยค่ะ นี่เสียงอะไรอะ
ไอ้เยียว
เยียว
ไม่ต้อง
โหน้ำแบบ เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าช่วงก่อนฝนตก มีไหมมีไหมพี่ น้ำเย็นมากค่ะ ถ้าอยู่นานๆไปก็จะอุ่น อันนี้คือเราจะใช้วิธีการอันนั้นเอานะคะ อันนั้นคืออะไร เหมือนเราเอา สารมีดอะค่ะ ฟันปลา เป็นการหาวิหาปลากลางคืนนะคะ นี่นี่นี่มีโอ๊ย เฮ้ย กางเกงฉันเปียก ไหนไหนไหน
ว้าวปล่อยตามน้ำแล้วนู่นนู่นนู่นในหินนะ
อ๋อ นี่ค่ะ นี่นี่นี่
อ่า
นี่แล้วค่ะ เราเจอปลาแล้วนะคะ แล้วก็เราจะเอามีดอะ เฉาะมันเลยจิ้ง ก็จะได้ปลา
อ่าเห็นปลาไหม
เห็นเห็น
เห็นปลาไหมเห็นปลาไหม
เห็น
เหาะดิ
เออ ก็จับ
ไม่มันโดนหรือเปล่าเนี่ยปัญหา
อันนี้คนเกิดไม่ทันนะคะ
ฮ่าฮ่า
โอ้หาปลาไม่เป็นก็
ไม่ ไหลไปไม่รู้
อ่ะ โอ้คนหาปลาไม่เป็นเนี่ย ไม่เคยทำอะสิ ตอนเด็กอะ สงสัยว่าตอนเด็กนี่เคยไม่เคยหาปลานะ
ไม่เราไม่เคยทำบาปไง โอเค
ทำบาปอะไรล่ะ
นี่แหละขึ้นมาลงขบวนนี้แน่นอน
อันนี้คือจะเป็นน้ำห้วยใหญ่นะคะ ปลาก็เลยไม่ค่อยมี มีแบบถ้ามีมันจะอยู่ข้างตามข้างๆโขดหิน นี่นี่แบบนี้ ต้อง
นี่เขาเรียกว่าอยู่แน่นอนตรงเนี้ย
นี่ นี่แบบนี้ค่ะได้แล้ว จะเป็นแบบนี้นะหาปลา
อ้าวโหเก่งจังเลย โอ้โห เมียใครวะเนี่ย
แล้วก็เอาไปทอด เออไปทอด เอาไปทอดกรอบนะคะ
โอ้โหเก่งมากเฮ้ยขอขอขอบ้าง
นี่ อันนี้คือวิธีการหากลางคืนนะคะ
ขอบ้างขอบ้างขอบ้าง
บอกให้
โอ้โห ทำแบบเพื่อนนะเราอ่ะ
คืออยากจะบอกว่าแบบเนี้ยเป็นวิธีการหาปลาตั้งแต่แพทเด็กๆแล้วนะ แต่แต่แต่ตอนตอนที่ตอนที่แพทเด็กๆค่ะ
ไม่เราเรา
แพทจะใช้ไม้เกี้ยนะคะ จุดไฟไม้เกี้ยแบบใหญ่ๆเลย แล้วก็เดินตามห้วยกันค่ะสี่คนพี่น้องนะคะ นี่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  เห็นปลาไหมคะ เห็นปลาไหมเอ่ย เจมเจม
ไปแล้ว
หาปลากลางคืน เอออยู่ไปอยู่มาก็อุ่นดี
ดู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 เอาดิเอาดิ
นี่นี่
เอาดิเอาดิน่ะ
นี่ไหนล่ะ
ไปแล้ว
<laughs> ไม่ทัน
ไปแล้วไปแล้ว
ให้เราทำแบบนี้
นี่ เยอะเลยนะคะ ค่ะต้องหากลางคืนค่ะแบบเนี้ยเขาอยู่แบบ
ว้าวว้าว
เขาจะอยู่แบบนิ่งๆนะคะ ก็เลยได้เยอะไม่มี
<laughs>
กระโดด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  อันนี้มันจับเอาก็ได้ค่ะเนี่ย คืออยู่ไปอยู่มาแล้วอุ่นเฉย เนี่ย เอาไปทอดกรอบมันจะอร่อยมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ทำอีกเมนูหนึ่ง
ไป
ไปแล้ว โอ้โหตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย
ได้ไหม
ได้ได้ได้ไม่ต้องไม่ต้องตีนะคือแบบนี่ตัวใหญ่มากเลย
โอ้
รู้รู้ไหมคะถ้าคนกะเหรี่ยงนะคะ คือตัวเนี้ยถ้าเด็กๆไม่สบายอะค่ะเขาจะตัดเอาหางปลาเนี่ยไปแปะไว้บนหน้าผาก นี่เคยได้ยินไหมพ่อกัส เคยได้ยินไหม
ไม่ไม่เคยครับ
ไม่เคยเนี่ยค่ะ
อุ้ย
เพราะว่าเคยจำได้ว่าตอนเด็กๆนะคะคุณแม่จะเอาหางหางปลาเนี่ยที่แบบใหญ่ๆนะตัดแล้วก็แปะไว้ให้บนหน้าผากให้เด็กๆอ่ะ
ไม่เราเราเป็นคนในเมืองไง
เออ
เราเป็นคนในเมือง
เออเชื่อค่ะ
เออ
อ่ะลอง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 ฟันตัวนี้ให้ดูหน่อย
<laughs> อ่ามีนี่ตัวหนึ่งมีนี่ตัวหนึ่งตัวใหญ่เนี่ย
ตัวนี้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่แม่มา อ่ามีดเนี่ย
เป็ดเหรอ
ใช่ นี่มีนี่ตัวหนึ่ง
แล้วมันอยู่บนดอยด้วยเหรอ
มีนี่ตัวหนึ่ง
เห็นป่ะ เอาเอา
โอ้ลึกอันนี้คือน้ำลึกนะคะ
ไม่โชว์ฝีมือหน่อยดิ
ไหนไม่เอา
โชว์ฝีมือมีปลายมันเห็นเป็นตัวมันเป็นอยู่อ่ะ
ไม่เอาบอกหมด
เอาของนะ
เพราะแต่มืดมากนะ เพราะว่าเดือนนี้เป็น เดือนมืด <laughs> อ่าดูดูได้ไหม
ไปแล้ว
ได้ไหมครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วหมายถึง
ได้ได้
หมายถึงรอดแล้ว ได้ไหม
ได้ได้ได้ดู
เอาเหรอ ไม่ทันไม่ทัน ช่วงนี้น้ำ ค่อนข้างที่จะมีเยอะนะครับ เราต้อง ค่อยๆหากันไป <laughs>
นี่ดูว่า
ขอขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ก็คือก็คือเหมือนกลางคืนใช่ไหมคะปลาก็จะหลับเหมือนเราเนี่ยอยู่นิ่งๆเลยคือหาปลาง่ายกว่าอีกนะกลางคืนอ่ะเอาจริงๆแล้วอะหาปลาง่ายกว่านะคะเหมือนตัวนี้หลับอยู่ แต่เราอาจจะใช้แค่เราจะใช้แค่ตรงนี้นะคะเราไม่ฟันจริงๆนะที่บางคนอ่ะอาจจะใช้ เอ่อแห หรือว่าแบบที่ตักอะค่ะหรือว่ายิงปลาแต่ว่าอันเนี้ยแพทใช้เนี่ย นี่นี่นี่
เออแป๊บนึงแป๊บนึง
แค่นั้นเองนี่
โอ้โหเก่งมาก
นะคะมันมันก็จะมันก็จะไม่ขาดนะคะนี่แล้วก็เอาไปทอดกินพรุ่งนี้เราก็จะได้อีกเมนูหนึ่ง
สะท้อนแสงอ่ะ เฮ้ยเก่งนะเราอ่ะ
ถูกแน่นอน
เออ
โชคเธอโชคดีแค่ไหนที่ได้ฉันอ่ะ
<laughs> อย่าพูดอย่างนั้น เธอได้ฉัน <laughs> เออ โอ้ยอีกแล้วครับ อีกแล้วครับ ได้ไหม ได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่รู้อะ
เอา รอดได้ไงอ่ะ
ตัวเล็กไง เราจะหาแต่ตัวใหญ่ๆก็พอละไม่งั้น คือแบบอยู่แบบนิ่งมากเลยนะ แบบอยากอยากใช้วิอยากใช้ชีวิตแบบนี้นะคะมาเที่ยวหาแพทได้ค่ะแล้วก็จะพามาหาปลาแบบนี้นะกลางคืนเนี้ยได้บรรยากาศมากเลยนะคือเย็นมากแล้วก็แบบคือเล่นน้ำพอเราลงน้ำน่ะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยหนาวอะค่ะมันก็อุ่นนะอยู่บ้างนะ
อ่า ไม่ฟรีฟรีใช่ไหม ฟรีถ้า เอฟ ซี มาเนี่ยคือฟรีใช่ไหม ต้อง
ฟรี
ต้องคิดตังค์ด้วยเปล่าถ้าคิดตังค์เราจะไม่มาไง
คือ
<laughs>
คือฟรีค่ะ แค่แบบที่มีค่าน้ำมันรถเองนะ มาที่นี่ก็ฟรีแล้วข้าวมีให้ฟรี ใครอยากได้ข้าวไรเบอรี่มาตีเอาเองเลยค่ะ
เออ อ่าที่นี่เพราะที่นี่ไม่มีลงไม่มีลงสีใช่ไหม
ไม่มีค่ะ มีไหนล่ะ
เจอยังมีไหนอ่ะ
อืม
อ้าวโดน
โอ้โอ้ตีผิด ตีผิด
อ้าวรอดรอด <laughs> รอด
ตีผิดตีผิดปลาก็รอด
รอด อันนี้โดนแล้ว เฮ้ยตัวใหญ่นะเนี่ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เหมือนกัน
ตัวใหญ่มากเออนั่นนั่นไงนั่นไงใช่ไหม มันโดนอ่ะนี่นี่ข้างล่างนี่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 เออนั่นแหละ ได้ไหม
ได้แล้ว
โอ้ เก่งมากเลยเนี่ย <laughs>
นี่นี่ เยอะมากเลยกลางคืน ปลาเล็กปลาน้อยเต็มเลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อู้ตัวนั้นตัวใหญ่มากเลยอ่ะนู่นนู่นนู่นเห็นไหม
เออตัวใหญ่
อันนั้นตัวใหญ่มากเลยนะคะ
จับจับได้จับได้นี่ นี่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  นี่
อืม
มันหมดแล้วสุดแล้ว ได้ไหม
ไม่ได้เข้าไปลึก
อ้าว รอดรอดอีกแล้ว เอาเสร็จ <laughs> เก่งมาก
คือแบบเวลาถ้าเราจับอ่ะคือต้องเร็วมากเลยนะตีปุ๊บแล้วก็จับปั๊บเลยนะถ้าเราถ้าเราตีปุ๊บอ่ะเราจะเราจะปล่อยไปไม่ได้เพราะว่าไม่งั้นอ่ะมันก็จะไปจากเราเลย
เอ้ยต้อง
ตีปุ๊บแล้วก็จับปั๊บเลย
โอ้ รู้ว่าเมียตัวเองเก่งไหมพามาบ่อยๆละ <laughs> เออ เจออีกแล้วใช่ไหม
ตัวเล็กอ่ะ
เอาเลย
อันนี้มันตัวเล็กอ่ะ
ไหน
ตัวเล็กมากเลยเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ใช้ตัวนั้นได้ไหม
ไม่ใช้เอาเอานี่จับได้อยู่
จับได้เหรอ
นี่ค่ะเอามือจับ
โอ้ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
เอามือจับก็ได้แล้ว
โอ้ไปแล้ว
กบก็มีนะไปหากบไหมข้างบนอ่ะ ไหนนี่ไงตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
นี่นี่นี่ไงนี่ไงตัวใหญ่ พ่อเห็นแล้วเมื่อกี้
คือแบบเอาไปทอดกรอบนะอร่อยมากเลย เอ๊ะตัวเล็กอ่ะพ่อ
แต่มันก็ตายแล้วเนี่ยเราต้องเก็บเลย
เออต้องเก็บ
<laughs>
นี่ปลาอะไร
ได้นะเนี่ยได้นะได้นะได้แล้วใช่ไหม
เออได้ได้หนึ่งตัว ได้ละ
ได้แล้วก็แม่บอกว่าหนึ่งตัวเออได้แล้วนี่
เออ เออไป
ได้แล้ว
ไป สบายใจแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่สบายใจอ่ะแต่ก็เออแต่ก็เออชนะเมียแล้วอ่ะ
เออชนะเมียเอาที่เอาที่คุณสาสบายใจนะคะชนะเมียก็พอไปกลับบ้าน
เอาที่สบายใจ
อันนี้คือความสุขของผู้ชายนะคะ ต้องชนะเมียด้วย
อืม
ตลกละแต่ว่าน้ำลึกเลยเนี่ย
ฟันตรงกลางใบน่ะ นู่นกลางใบนั่นน่ะแน่ตรงไฟผมน่ะฟันเลย
ส่องอ๋อตัวเล็กอ่ะ ตัวไม่ใหญ่นะใช่ไหม
ตัวใหญ่อยู่
อุ้ยนกอะไรอ่ะนกอะไรอ่ะอุ้ยนกนกอะไรเออคือตกตกตกอุ้ยอย่าไปตีมันเอออย่าไปตีนกอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
จับจับจับลูกมันลูกมันจับ
ฮะ อุ้ยอุ้ยเราได้นกด้วย
ใส่ไว้ใส่ไว้เยี่ยมเลย
โอ้โห
กลับไปเลี้ยงกลับไปเลี้ยง
เดี๋ยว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 ออกมาจากไหนเนี่ย
ไม่มันนอนมันนอนแล้วมันตกใจมันตื่น
อ๋อโอ้โหเรามารบกวนเวลาของเธอ
ใช่ใช่แต่เรา
นกอะไรเนี่ย
พอดันเข้าไป
นกอะไรนี่
ไม่นกนกที่หาปลาในน้ำแหละแถวนี้แหละแต่
ปล่อยไหมปล่อยไหม
แต่ตอนคืนเขาก็นอนแถวเนี้ยแหละ
อ๋อ
แต่เราเป็นเรามารบกวนเขาไง
เออเดี๋ยวเราก็ปล่อยนะโอ้ดูดู
เขาตก
โหถ้าเอากัดเอากุนเห็นนี่แบบ
ในจับ
นั่นเลย
มันตกใจไง
เขาก็ตกใจนะ
อ่า
ดูคนเต็มมือเลย
ปล่อยไปเลย
ปลาอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มันไม่กิน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปปล่อยพรุ่งนี้เช้า
ปล่อยนกปล่อยนก ฮะ
พรุ่งนี้เช้าก็ปล่อยมันไม่เห็นเขามันจะตกใจใช่
มีตัวเดียวนะ ก็เขานอนตรงนี้ก็ปล่อยตรงนี้ดิ
มันผมว่า ไม่ เขานอนไปเลยแหละ
โอ้ดูมีปลาเยอะมากเลยนะ
เอ้แต่ปลาเยอะนะ
ดูปลาเยอะมากเลยตรงนี้
ไม่ปลาตัวใหญ่ไม่เจอไง
ไหนขอดูหน่อย นี่คืออ้าจิกมือฉันด้วยเออจิกมือด้วยอะแต่ก็ไม่เจ็บนะคะ
<laughs>
ไหนขอหน่อย ขอหน่อยปล่อยเราหน่อยชี เขาก็อยากให้เราปล่อยนะเราเราก็ปล่อย
เราอย่าไปจับมันเยอะขนมันจะไม่
โอ้นกอะไรคะเนี่ย โอ้
เขาไปละ
ดู เดี๋ยวเราก็จะปล่อยเข้าคืนนะคะเพราะว่าเขาเรามารบกวนเขานะเราก็ปล่อยเขาคืนแหละเนาะ อาจจะอยู่แถวๆนี้แหละอะ ไปเลย ให้ไปแล้วโอ้ย ไปแล้ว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 
มันไม่เห็นทางนะแม่ต้องปล่อยพรุ่งนี้เช้าไงบอกแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่มันไม่เห็นทางไงมัน
อยู่เนี่ยอยู่ตรงนี้แหละ
ตกลงมาเนี่ย
เราไม่อยากพาเขาไปไกล
ไม่ตกลงไปในน้ำมัน
โอ้โห
ใช่ไหม จับไว้ก่อนมันจะไปอ่ะแม่
คือเดี๋ยวจะบอกว่า
ไว้จับไว้พรุ่งนี้ค่อยปล่อยพรุ่งนี้เช้าค่อยปล่อย
ถ้าจะตกใจเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยปล่อยก็ได้เนาะ
มามามาเอามาเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยปล่อย
เอ๊ะนกอะไรไม่รู้อ่ะ
คือ คือเราปล่อยแล้วก็ นะบินมาเกาะอยู่ตรงนี้อีกสงสัยถ้าจะไม่มีแรงค่ะ
ไม่ใช่อ่ะมันถึงเวลาหลับแล้วไง ไปให้
ถ้าจะไม่ไหวค่ะถ้าจะไม่ไหวเดี๋ยวเดี๋ยวแพทเอาไปเลี้ยงก่อนเนาะเอาไปเลี้ยงก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยปล่อยเอาเนาะ
สวยนะนี่สวยนะ อ่ะเอาไปนอนกันมาเดี๋ยวพ่อจับให้
ไป เอาไปนอนก่อน
นกอะไรนะ
ไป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 เดี๋ยวไปถามแม่
มันเป็นลูกเขาอยู่
ต้องไปถามแม่นะคะแม่จะรู้แล้วว่าเป็นนกอะไร
นะ อันนี้ก็ได้ปลามาเยอะพอสมควรนะครับสมควรแก่ กันและเวลาไม่ทางนี้ หลงทางอีกเออเนาะ หลงทางเสียเวลา
แต่ลงเธอเสียเวลา
หลงพ่อกัดเสียอนาคต <laughs> ไม่ไม่เห็นหน้า
อะไรนะเมื่อกี้ว่าไงนะ
<laughs> หลงทางเสียเวลาหลงพ่อกัดเธอเสียอนาคต
น่าจะใช่เสียอนาคต
<laughs> ใช่ <laughs> ยอมรับ ว้าวทำรั้วเขาพันอีก เธอต้องลดน้ำหนักแล้วนะไม่เอากัด เธอรู้ไหมเธอต้องลดน้ำหนักแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นได้ยังไงเดี๋ยวควายเข้ามาเข้ายังไม่ได้เกี่ยวน่ะ
ค่อยทำ
อ่าดูดูฝีมือมัน
น้ำหนักขึ้นนิดเดียวเองคือ
<laughs> เออขึ้นนิดเดียวเองดูไผ่เห็นที่ก้นก็รู้แล้วล่ะ <laughs> ตายเรียง
ยัง
โอ้เราเราข้ามยังไงเนี่ย
โอ้ยลอดใต้นี่มาเลย
เออ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอ้ย
โอ๊ย ฮะ แม่สู้ แม่บอกว่านกเขาก็แหละทนนั่นแหละ จิบปรีอ๋อ
เอาไฟบนหัวออก
คืออันนกแบบนี้เขาไม่กินนะคือจะบอกว่าแพทย์ได้ยินแต่เสียงแบบนี้บ่อยมากตอนเด็กทุกวันนี้เรายังได้ยินเราหมดเลย
<laughs>
ที่จะได้ยินเสียงเปรเปรเนี่ยคือเราได้ยินตั้งแต่เด็กนะเห็นไหมคะแม่บอกว่ากินไม่ได้นะตัวเนี้ยคือ อ๋อคุณพ่อบอกว่าเขาก็จะเดินเล่นแถวในห้วยนะคะ เอาคือแบบแพทไม่ได้ตั้งใจแพทไม่ได้ฆ่ามันเนี่ยแต่ว่าเหมือนจะหมดแรงอะ ใช่ไหม เหมือนยังไม่ได้ตีมันเลยนะ
ไม่ตายหรอกไม่ตายหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ฟื้น
โอ้ ก็ไปหาปลามาเปียกหมดเลย มอมแมมหมดเลยดู มอมแมมมอมแมมดูเท้า เปียกหมดได้ปลานิดหน่อยนะคะพรุ่งนี้ก็จะทอดกรอดกรอด <laughs> ไปทอดให้เด็กๆกินนะคะเพราะพรุ่งนี้เด็กๆจะไม่มีอะไรกิน นี่ได้ปลานิดนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทอดให้เด็กๆกินค่ะ โอเคค่ะค่ำคืนนี้ก็ หลับฝันดีกันทุกคนนะคะ <laughs> พรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่ค่ะแพทก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะคะยังอยู่ในหัวใจเสมอค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แพทด้วยนะคะ
วะ
โอ้โห
มันกัดแล้วแหละแม่ดึง
นี่ค่ะยังเนี่ยฤดูฝนก็จะเจอแบบนี้นะคะถ้าไปในห้วยนะคะนี่ไม่เป็นไร
มันดูดแล้วมันดูดแล้วดึงให้หน่อยเรากลัว
แล้วทำไมไม่ดึงเองล่ะว้
ดึงแล้วไปใส่ไฟอ่ะ
แค่นี้ก็กลัวอะไรล่ะ
ใช่แล้วนะ อะไร
นะฤดูฝนของแพทนี่น่าน่าจะไม่มีเอาไปไหน
เอามีไหน
เอาไปไหนล่ะ นี่อ่ะนี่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 
เอาไปเผาเผา
นี่ค่ะ ถ้าฤดูฝนนะคะถ้าเราไปไหนมาไหนเราก็ต้องระวังไว้นะคะ เราใส่ขี้บุหรี่ก็ได้ค่ะ มันจะได้ไม่เจอนะ
อืม
ปลาไปไหน
ปลาโอ้ยปลาได้ปลาตัวใหญ่ตัวแม่
นี่นี่ นี่